ก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการต่ออายุใบขับขี่ครับ
อ๋อฮะ
ซึ่ง ไม่แน่ใจว่า
สมัยก่อนมันจะวุ่นวายใช่ไหม
ครับ
มันจะวุ่นวายมากเดี๋ยวนี้น่าจะรวดเร็วนะ
แล้ว คือตอนนี้มันเร็วขึ้นจริงแต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่โอครับมันมีการเขาเรียกว่าการเว้นระยะห่างการเขาเรียกว่าการรักษาระยะแล้วก็ป้องกันโควิดเนี่ยทำให้ทางขนส่งครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
มีการนำมาตรการเรียกว่าการจองเพื่อจะใช้สิทธิ์ในการไปทำใบขับขี่ฮะ
ครับ
มันต้องจองล่วงหน้านานพอสมควรเลยต้อง
เออเออเออ
กำหนดคิวกำหนดวันอะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
อาจจะใช้เวลานานแล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยากกับคนบางคนเพราะว่าอาจจะต้องรอวันที่ต้องไปใช้บริการต้องทำนัดหมายล่วงหน้าเหมือนกับจะไปพบหมออย่างเงี้ยฮะแต่ล่าสุดเนี่ยทางขนส่งนะครับก็บอกว่าได้มีการผ่อนคลายก็ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับการขอต่อใบขับขี่และใบอนุญาตผู้ใช้รถนะครับมีการให้แบบเปิดได้แบบ2แบบเลยคือทั้งจองคิวแล้วก็มีการทั้ง
อืม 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 ครับ ครับ
walk in ฮะ
อ๋อ walk in ได้ด้วย
โดยเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับโดย
ครับ
คุณจิรุตม์ วิศาลจิตรนะครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับเปิดเผยนะครับว่าตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบคครับรายงานว่าปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เนี่ยได้คลี่คลายและก็มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นครับจนสามารถผ่อนปลนบรรดามาตรการและข้อจำกัดต่างๆให้ประชาชนและก็ผู้ประกอบการสามารถดำรงชีวิตและก็ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมได้ใกล้เคียงกับสถานการณ์ปกติแล้วนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อให้เป็นการบริหารจัดการการให้บริการด้านการต่ออายุใบขับขี่นะครับและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำเรียกว่าใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ
ลดเวลาการรอคอยคิวให้ประชาชนกับให้บริการประชาชนครับทางขนส่งมีการผ่อนคลายมาตรการให้ผู้ที่มีความประสงค์ต่ออายุใบขับขี่และก็ใบอนุญาตนะครับก็สามารถที่ผ่านการอบรมภาคทฤษฎีออนไลน์ผ่านระบบ e-learning ทางเว็บไซต์นะครับก็ของเว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกนะครับมาแล้วนะฮะสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนครับหรือใบขับขี่ฉบับเดิมเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
เอาผลผ่านการอบรมออนไลน์นะครับพร้อมใบรับรองแพทย์เข้ารับบริการต่ออายุใบขับขี่โดยไม่ต้องจองคิวล่วงหน้าครับได้ทุกสำนักงานขนส่งเลยนะครับ
ครับ
ทั้งสำนักงานกรมขนส่งกรุงเทพทั้ง5เขตพื้นที่แล้วก็สำนักงานขนส่งทั่วประเทศนะครับเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับโดยคุณจิรุตกล่าวนะฮะว่า
อืม
นอกจากการขอรับใบขับขี่ส่วนบุคคลชนิด2ปีเป็น5ปีสิ้นอายุไม่เกิน1ปีการขอรับใบขับขี่ระหว่างประเทศการขอรับใบแทนใบขับขี่ที่ชำรุดสูญหายหรือการขอแก้ไขรายการการขอหนังสือรับรองใบขับขี่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษและการขอรับหรือขอต่อใบขับขี่สาธารณะนะครับสามารถเข้ารับบริการได้ทั้งแบบจองคิวล่วงหน้าและการ walk in ได้แบบเดียวกันนะครับโดยจะให้บริการผู้ที่จองคิวล่วงหน้าเป็นอันดับแรกนะครับส่วนผู้ที่ไม่ได้จองคิวมาก็จะรับบริการในอันดับถัดไป กรณีดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายในวันนั้น เจ้าหน้าที่จะทำการนัดคิวเพื่อดำเนินการต่อไปให้ครับ ในส่วนของชาวต่างชาติที่ประสงค์ต่อใบขับขี่ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานครบถ้วนแล้วก็จะออกใบนัดเพื่อดำเนินการต่อไปครับ ก็นอกจากนี้นะฮะทางขนส่งเองก็ยังคงดำเนินการตามมาตรฐานนะฮะสาธารณสุขนะครับ เพื่อควบคุมและก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดอยู่ครับ
ครับ
ดังนั้นการคัดกรองก่อนเข้าอาคาร การเว้นระยะห่างตามมาตรการ Social Distancing
ครับ
พร้อมบริการจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจ้าหน้าที่ของขนส่งก็ผู้ให้บริการทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วก็มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในการให้บริการครับ
ครับ
รวมทั้งขอความร่วมมือประชาชนนะฮะที่ติดต่อราชการเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยในการติดต่อราชการครับ และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
ครับ
เพื่อลดความเสี่ยงในการติดต่อแพร่กระจายของโรคครับ
ครับ ครับ